ว้าวโห วันนี้เรามาอยู่กับสัตว์น้ำกันเยอะเลย เฮ้ นี่ตัวนี้ก่อนเลยโหมันอยู่ในหิมะหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมโอ้โห ว้าวจี้จี้โอ้ จ้าฮ่าฮ่าฮ่า ไปฉลามนี่อยู่นี้เรามาเล่นสัตว์น้ำ กัน ฮ่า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  ว้าวโอ้ ดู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  ฮ่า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  ไปมังกร Dragon จริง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 โอ้ ฮ่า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 ว้าวมีสองหัวเลยเนี่ย โอ้ดูสิฮิฮิฮ่าฮ่าดูอันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้ ว้าว นี่ Antman
Hey, what about me?
ยิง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 ฮ่าฮ่า dinosaurus คอยาวว้าว ว้าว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  นี่ปลานิโม โอ้โห มุดไปหาเดอะฮักเฉยเลย ว้าวโอ้โห ดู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 ไปตัวอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกเดอะฮักไปเลยนี่โอ้โหออกมาจากรังแล้วว้าฮ่าฮ่า จุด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 โอเคน้องๆฝากกดติดตามด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮ่าฮ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย